สวัสดีค่ะ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีน้องมานะนะคะ คุณครูแมวเหมียวก็ขึ้นรถไปกับมานะเด้อค่ะ กลับไปอยู่โดมเนาะค่ะเนาะ ก็เห็นน้องเดินทางไปบอกว่าเมารถวินรถ โอ้ย ถนนเส้นนี้บ่ต้องว่าผู้ใดเด้อ คันผู้ใดบ่ค่อยคุ้นเคยในการเดินทาง จากภูพานไปทางสารคามนี่เนาะ ผ่านอำเภอสมเด็จนี่ ก่อนจะถึงสมเด็จนะคะ จากภูพานไปก็จะมีทางคดทางโค้งนะคะ ผู้ใดบ่ถนัดหรือในการเดินทาง แล้วก็บ่ค่อยได้เดินทางมาทางโค้งนี่ ก็สิเมารถซุคนได้ค่ะ น้องมานะก็เมารถเนาะค่ะ หนึ่งน่ะคือร่างกายอาจจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเนาะค่ะ บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนปานใด การเดินทางก็เลยเฮ็ดให้น้องวิงเวียนเนาะค่ะ ผู้ขับรถบางทีเพิ่นก็ต้องหยังก็อาจจะขับบ่ทันได้จังหวะรถปานใดจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้รถมันเหวี่ยง คนนั่งทางหลังก็สิเมารถแหน่ วิธีการแก้เด้อน้องมานะเด้อ เทื่อหน้าก็กินยาแก้เมารถนะคะ อันที่สองก็คือนั่งทางหน้านะคะ ให้นั่งตรงข้างคนขับเลยเนาะค่ะ มันจั่งสิได้เห็นถนนชัดเจน จั่งสิบ่เมารถเด้อค่ะ ฝากเบิ่งเด้อพี่น้องมานะ เพราะว่าคันนั่งทางหลังนี่จั่งใดก็สิวิงก็สิเวียน เพราะว่ามันก็สิเหวี่ยงกว่ากันเนาะ ก็สิได้เห็นทางเนาะค่ะ เห็นถนนชัดเจน อันนี้ก็เป็นความห่วงใย แวะกินส้มหมากเม่าเนาะค่ะ กินส้มหมากเม่ากับน้องมานะอยู่ทางสารคาม แก้วิงแก้เวียนได้อย่างดี หมากเม่าบางคนอาจจะบ่ฮู้จัก ก็คือเม็ดดำๆกลมๆนะคะ ก็บางต้นก็ส้มนะคะ บางต้นก็ฝาดนะคะ ทางสกลนครเพิ่นก็เอามาเฮ็ดเป็นอาหารปรุง เป็นไวน์ ไวน์หมากเม่าขึ้นชื่อของเมืองสกลเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดมาเที่ยวสกลนคร หรือจั่งใดก็มาชิมไวน์อยู่เมืองสกล ก็เป็นไวน์หมากเม่านี่นะคะ โดยเฉพาะทางภูพานบ้านน้องมานะนี่ โอ้ย บ่อึดเด้อค่ะ ปลูกเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มีอันโรงบ่มไวน์ของเพิ่นนะคะ ที่อยู่ทางเข้าบ้านน้องมานะเลย ใกล้ๆบ้านน้องมานะเลยนะคะ ที่มีอัน เพิ่นเป็นแหล่งผลิตไวน์ของภูพานเนาะค่ะ ก็เอาต้นหมากเม่าที่น้องมานะกำลังกินล่ะ เฮ็ดปากแจ๊บๆ พ่อๆแม่ๆก็น้ำลายไหลไปนำกันนะคะ คุณครูแม่เหมียวก็มักกินส้มกินแซวก็อยาก หรือบางคนเพิ่นก็เอามาตำเด้ ตำคือหมากฮุ่งนี่นะคะ แต่ว่าใส่หมากเม่า ใส่เครื่องปรุง เฮาก็บ่ต้องใส่หมากนาวแล้วเนาะ หมากเม่ามันก็ส้ม เฮาก็จะเลือกหน่วยสีออกบ่ทันได้ดำเนาะ ออกจะเป็นแดงๆซะก่อน หน่วยดิบ เทิงเว้าเทิงน้ำลายไหลเด้คุณครูก็ได้ <laughs> แล้วก็เห็นเพิ่นยกหมากผีพวน หมากผีพวนต้องเป็นยุคโบราณอีหลีเด้อ จั่งสิฮู้จัก น้องมานะเพิ่นเป็นเด็กน้อย เพิ่นอาจจะบ่คุ้นเคย แต่ว่าอยู่เทิงภูพาน อยู่เทิงภูน่ะ มานะเอ้ย หลายหลายเด้อ หมากผีพวนน่ะ หลายแท้ๆนะคะ ตอนที่น้องมานะเอามาให้เฮาเบิ่งนี่ โอ้ย หน่วยใหญ่เลยค่ะ คุณครูก็บ่ทันได้เคยได้กินหน่วยใหญ่ปานนี้จักเทื่อเด้ เห็นแล้วก็เป็นตาแซ่บเนาะ ก็สิส้มๆนะคะ สีส้มๆนะคะ บางต้นมันก็สิออกหวานๆแหน่จักหน่อย แต่ว่าส่วนมากก็ติดส้ม หมากผีพวน ผู้ใดเมารถเมาเรือ หรือแบบคิดฮอดอะหยังก็ผลไม้โบราณนี่ โอ้ย ก็ต้องหมากผีพวน มีหลายนะคะ มีหลาย ทางภูพานนี่เยอะแยะ เข้าป่าเข้าภูลงไปนะคะ หมากอันนี้ก็จะเต็มอยู่เนาะค่ะ ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าบางพื้นที่บางจังหวัดนี่ก็สิหายาก เป็นผลไม้หายากเนาะค่ะเนาะ เคยกินอยู่บ่คะพ่อๆ แม่ๆ ผู้ใดเคยกินก็เว้าไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้เด้อค่ะเด้อ ว่าผู้ใดเคยกินเนี่ย คุณครูก็เคยกิน สมัยแต่กี้เนาะ เด็กน้อย บ่มีหมากไม้หมากตอก บ่ได้มีเงาะ บ่ได้มีทุเรียน บ่ได้มีอะหยังก็ลำไย แม่นบ่ อยากกินอันใดคู่มื้อนี้ก็ได้กิน เขาเจ้าเอามาขายตามห้างตามตลาดเนาะ แต่ว่าหมากพีพวนนี่ก็คือผลไม้ที่อยู่นำป่านำดง เฮาไปเล่น เฮาเข้าป่าไปหาเห็ด หรือเข้าไปหั้นไปนี่เนาะ เก็บหมากอันนี้กินนำระหว่างทาง แก้เมื่อยแก้กระหาย เอ้า เห็นมานะกินแจ๊บๆ แจ๊บๆ อยู่กะแซ่บนำเพิ่น สดชื่นขึ้นมา อย่าให้ได้เมาให้วินเนาะ ฮอด สงสัยจะถึงจุดหมายแล้วล่ะ คุณครูก็ขึ้นรถไปนำมานะ เบิ่งน้องมานะลงไสก็ลงนำกัน จอดเซเว่นก็ไปนำกันเด้อ พ่อๆ แม่ๆ เอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ ติดตามมานะน้อยทุกเส้นทางเท่าที่จะเฮ็ดได้เด้อ อาจจะมาช้าแหน่จักหน่อย เห็นเพิ่นกินแล้วก็สดชื่นนำเพิ่น เทื่อหน้ามานะก็นั่งทางหน้าแล้วกินยาแก้วินเด้อ เป็นห่วงเป็นใยจากคุณครูแมวเหมียวจ้า แล้วก็แม่ๆ สู่ผู้สู่คนเด้อ เอา ให้กำลังใจบักหล่านำกันทุกคนจ้า